สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม งัวถูกฟ้าผ่านะครับผม เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับหว่างบ่าย 3 โมงมื้อนี้เองนะครับ ตายไปทั้งหมด6 ตัวนะครับ เดี๋ยวถามก่อนเพิ่นมีงัวทั้งเบิดจักโต ทั้งเบิดมีจักโตเนี่ยงัว หาม งัวทั้งเบิดมีจักโต
14
14ตาย6 ตัว
ตายหกคนนี่ส่วนนึงทางพุ่น
โอ้มันบ่มาอยู่นำกันติ
มันอยู่นำกันมันฟื้นครับ
โอ้มันเฟื่อน
ฟื้น
โอ้
สมนี่ฟื้นบ่ทันมันปลดออกก่อน
เนี่ยมันเอาต้นกุ้งต้นนี่เนาะ
นะครับนั่นนะครับ
โอ้ปลายแตก
ไฟแตกอยู่นั่นน่ะ แม่มานที่มันห้องอื่น คุณรุ่นคิรินเยอะตีราคาได้เลย
มันเป็นจังซี่บ่สิตัวมันฟ้าผ่าดากสวดคันบ่ขี้บ่ออกกันสวดอยู่จังซี่แหละ ท้องไข่ ฟ้าผ่า ตอนฝนทันได้ตกไป
กองนี้นำกันให้แล้วตัววงฟื้นสุดท้ายมูน่ะ อยู่นั่นน่ะแล้วเรากกไม่หั่นน่ะ เอานี้ครับเอาพุ่งเนี่ย อันนี้พ่อโจกเอาคอมันบิดยุ่งซั่นน่ะก็เลยที่ไปดึงมันคอตรงๆว่าซั่น
คือบ่บอกกันโรงฆ่าสัตว์มาเอาน่ะ
มันโดนให้ลุกขึ้นมาได้
65แล้วครับ
ฮะ
65หมดชั่วโมงแล้วค่อยโทรไปแล้ว
โอ้
65หมดชั่วโมงแล้ว บักเสรีครับ แม่งควายตัวที่สองกระปูลงแล้วมึงก็โทรมาเนี่ยท่าน
มันซ้ำลงอีกกันนี่
โอ้ย6 ตัวก็เฮ็ดจังได๋สิเบิดเนาะ เอาปันพี่ปันน้องกินเนื้อน้ำบ้านเฮานี่แหละ
มาฟังเขาแล้วฝาก
อัน ฝนท่านนี่ตกไปลุง
โตครับ โอ้ยวันพาปลากูนี่นำนะ
ฮะ
พาปลาเอาไปเลี้ยงแล้วปลามันคุมไล่งัวแม่ลูกอ่อนเข้ามา
โอ้ มันมาซ่อนอยู่นี่
ต้น
เสียแล้วนี่
รถ
โอ้
จอดรถไว้หน้าเข้ามา
นี่บ่ต้นกงแตกนี่บ่
แม่นต้นกรุง
นี่ฟ้าลง ฟ้องฟ้าลง ลงต้นทอกมานำ อ๋อฟ้าลง งอมาเศร้าห่มเนาะฝนตก ความจริงแล้วก็ฟ้าก็บ่ได้ผ่างัวดอกครับ ผ่าต้นไม้เนาะก็พอดีว่างัวก็มาอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ ในช่วงฝนตกฟ้าก็เลยลงมาตรงนี้เลย เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ เกิดขึ้นอยู่ที่ เขตบ้านค่ายสว่างหมู่ที่ 6 ตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เกิดขึ้นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆเกือบ 4 โมงแล้วเนาะช่วงนั้นฝนตกเนาะ พอดีฝนตกก็งัวมันก็หาที่อาศัยเนาะก็มาอาศัยอยู่ห่มต้นกุ่ง สามต้นนี่เนาะ ต้นกุ่งสามต้นนี่ก็สูงสูงนะครับก็ อยู่ที่โล่งแจ้งเนาะเป็นสนามเลี้ยงงัวเพิ่น ก็พอดี ฟ้าลงมา ก็เป็นอันว่า งัวก็เลย เสียชีวิตไปนำกันนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลซั่นตั่วมื้อนี้ ศีล15 ค่ำ
บ่ละมื้อวันจันทร์มื้อนะ
<laughs> วันศีล15ค่ำแล้วมื้อนี้
จันทร์วันอาทิตย์นึงนะ เออวันจันทร์วันอาทิตย์นึงนะ
วันที่19สิงหา 67ก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว จั่งใดก็ขอแสดงความเสียใจนะครับคุณสุริเจ้าของงัว ที่ได้สูญเสียงัวไปถึง6ตัวนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็ลุงพรก็สิขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผม
ไปเบิ่งป้าแม่
เอาเหตุการณ์
มึงมันตายแล้วบ่ติ
มาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ในมื้อนี้นะครับผม ก็
ไปย่าก็ไปเอิ้นฮอดเถียงมันหักก็ตื่น
อยู่ดีมีแฮง สู่คู่สู่คนนะครับผม
หลับมันหลับ
สำหรับมื้อนี้
ว่ามาเลี้ยงงัวบ่แม่นบ่
สวัสดีคร
อ๋อเป็นอัย่างมาก่องัวตายบ่ฮู้บ่บ่ว่าซั่น
บ
ห้องปากปากไปไหน
โอ้ยหาเอ้ยวะ
ยิ้มสิ